หากใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกม Mobile Legends นี่เลยครับ CoCodp เว็บเติมเกม Mobile Legends ที่ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังไม่พอเท่านี้เว็บ CoCodp ยังมีบริการเติมเกม หรือเติมเหรียญดูไลฟ์สดอีกมากมาย สามารถเข้ามารับชมหรือใช้บริการได้ที่ CoCodp เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับ ก็เราก็มาอยู่กับฮีโร่อย่างมิโนทอร์นะครับ เป็นฮีโร่สาย tank support นะ ก็จะประมาณนั้นตัวนี้ ส่วน Emblem และ Set Item นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ แล้วก็เรามาอยู่กันในโหมด rank นะครับ ก็เป็น rank ของเทพเจนศึก สี่สิบแปด ดาวนะครับ นี่อย่างแรกเราก็มาช่วยเพื่อนฟาร์มนะ ผมก็ไม่ใช่แบบสาย support โดยตรงนะครับ ก็เล่นเล่นบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นสาย tank support นะครับ ก็เห็นเพื่อนมาช่วยฟาร์มบ้าง ก็เราก็ใช้เทคนิคนั้นมาช่วยเพื่อนฟาร์มนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเดินเกมกันยังไงนะ ก็ตามสไตล์เลยครับ เดินมั่วๆครับ ส่วนมากผมก็จะอยู่กับ carry นะ carry ของเราก็เป็นเกนเจ้ครับ มาเจอกับตัวครูฟ้า ใช่ไหม น่าจะใช่แหละครูฟ้าครับ ก็ผมก็ไม่แบบรู้จักตัวละครอะไรเยอะนะครับ ก็มีบ้างมีบ้างนิดนึง ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็โซนโซนช่วย carry เรานะครับ ปกติก็เห็นตัวแท้งฝั่งเราหรือว่าฝั่งนู้นเขาก็จะเดินเกมกันทั่วเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอยู่กับ carry ดีกว่า เน้นช่วย carry ถ้า carry เราเกิดผมว่าโอกาสชนะนี่ก็น่าประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ประมาณนั้น มาแล้วครับไซคอปมาเติมเอฝั่งนู้นบูชิกเทียนก็มาเติมด้วย เราแทงให้ไม่ได้อะเลือดน้อยครับอุ้ยเข้ามาแบบนี้ stun สามแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น stun สามไปก่อน เออไป เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ถอยมาก่อน ช่วงต้นเกมก็ไม่มี damage นะครับ ก็พยายามไปก่อนโอ้โหฝั่งนู้นสองศูนย์แล้วครับมาแบบนี้ว่าไงเข้าไปในป้อมแต่ระยะป้อมมันไกลเกิน ป้อมไม่ตี ถ้าเมื่อกี้ป้อมตีก็น่าจะเก็บเลือดได้เยอะอยู่นะครับ ด้านบนสงสัยเราต้องขึ้นไปเติมเลยครับ วิ่งไปก่อน object ตัวแรกเราต้องได้ มา มาเติม ขึ้นมาโซนก่อน โอ้โหลูคัส <laughs> เลือดน้อยมาก ยาและสล็อต อืม stun ไป ฝั่งโน้นไม่แต่ตัวล้วงตัวหนามาก คูฟ่า ได้ไหม ผมคิดว่าไม่น่าได้อะให้ตอดก่อน รอ รอแป๊บนึง รอก่อน ยัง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 ไม่เผย ไป skill หนึ่ง ulti อืมอย่างสวยเลย skin นี้ อืมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยถอยถอย <laughs> ถอยถอย มันมามันมา ชูมา โอเคกลับไปเลนด้านล่างต่อครับ คูฟ้ามันชอบอยู่ทำไมตรงนี้พี่เกอร์ไปเมื่อกี้ตี stun ได้เออโอเคได้อยู่ ทีมได้อยู่เมื่อกี้ว่าจะ flicker ไปทุบ skill หนึ่ง ผิดพลาดเล็กน้อย และสล็อตว่าไงเปิด ulti ไปแล้วครับลูคัส คูฟ้ามาแบบนี้อุ้ย ทีมมันเด้งไปพอดี skill หนึ่งไม่โดนเฮ้ยผมจะตาย <laughs> ไปมาก่อนฮิวฮิวเออ ผมแนะนำว่าตัวนี้ อันนี้จากจากที่ผมเล่นนะผมคิดว่า skill สองจำเป็นมากๆเลย เพื่อนไม่ต้องกลับบ้านแล้วก็ยืนเลนยาวๆเลยครับแล้วก็แค่ฮิวให้เพื่อนเรื่อยๆนะก็ไม่ต้องเสียเสียการเงินในช่วงต้นเกมนะ อย่างพวก carry อะไรเงี้ยเลือดน้อยเราก็ฮิวให้ carry เรา ก็ไม่ต้องกลับบ้านยังไม่ได้แบบเสียเงินเสียทองอะไรประมาณเนี้ย ด้านบนโอเคด้านบนเก็บมาได้อยู่ carry ฝั่งนู้นดูแหลมๆนะ มาฮิวต่อ นี่โอเคกลับไป โซนไว้ก่อนโซนไว้ว่าไงอีหนู อุ๊ยเข้าด้านหลังเฉย skill สอง ulti ไหม ยังยัง ถอยก่อนถอยก่อน สู้ไม่ได้ครับผมตัวบางมากๆเลยอะตัวเนี้ย ในช่วงต้นเกมโคตรบางเลย ผมก็ไม่ใช่สายแทงนะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเดินยังไงหรือว่าจะ เข้ายังไงนะแต่ว่าเล่นเล่น ulti ไป skill หนึ่งทุบไปแล้วก็ skill สอง heal โอเคเอาไว้ก่อน เห็นเจอเลือดโคตรเต็มเมื่อกี้โคตรสวยเลยครับ ulti ได้สอง ได้ไหมเข้าลึกเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาก่อน ลึกเกินอ่ะอัพ skill สองนำไปแหละแล้วก็ heal ให้เคนเจอร์ไป ไม่ต้องกลับบ้านนี่ผมนี่ support สาย heal ก็มิโนทอร์เราก็เล่นเป็นครั้งแรกนะในโหมด rank ก็ไปฝึกโหมดธรรมดามาก่อนสองครั้งก็เพิ่งซื้อตัวละครมานั่นแหละ <laughs> เราก็ต้องเล่นสองครั้งก่อนแล้วก็มันถึงจะเล่นในโหมด rank ได้นะไม่งั้นมันไม่สามารถเปิดให้เราเล่นได้เราต้องไปฝึกในโหมดธรรมดามาก่อนแล้วก็เอามาเล่นใน rank นี่แหละตาแรกด้วยตอนนี้ ก็เซต item ผมก็จะออกตามเซตเลยนะผมไม่ไม่ไปเปลี่ยนละ ก็เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวก็ มันจะไม่เข้าเซต item <laughs> มันจะไม่เหมือน top เราก็ไม่ใช่ top ด้วย ตรงกลางเหมือนมีประเด็นหรือเปล่า บูเช็คเทียนว่าไงโดน stun ไป skill หนึ่ง โดน skill passive ของบูเช็คเทียนครับเมื่อกี้ ติด stun นิดหน่อยมึนงง mini stun เกือบตายเหมือนกันถอยมาก่อน เฮ้ยแลนสล็อต เพื่อนอย่าอย่าเรียบร้อย ต้องปิดบัญชีหนึ่งเออปิดบัญชีได้คิวมาหนึ่ง หายตัวหายตัวคิดว่าไม่เห็นเหรอหายตัวคิดว่าไม่เห็นเหรอตีหนึ่งที หายตัวมาก็มองไม่เห็นเป็น spy หรือเปล่า โดดมาอีกแล้ว มัน ชอบเข้าจังเลย ulti ไป ulti ผมคิดว่ามันแรงนะตัวเนี้ย ulti โคตรแรงเลยถ้าเวลาแบบ team fight อย่างเงี้ยเรา ulti ได้ห้าตัวนี่โคตรสวยเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้หรือเปล่า อืมฮิวไปเติมด้านบนไหมด้านล่างเราได้ป้อมแล้วอะ ด้านบนหรือเปล่าไม่ไปไม่มีใครไปเลยแฮะ มาออไฟกันตรงกลางกันเลยครับ สตาร์แลสล็อตไป ชูเข้าข้างหลัง ใครจะโดนไม่มีใครโดน ก็ชูก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันนะ นึกว่าจะมีคนโดน ulti ไปแล้วเมื่อกี้ ดูเช็คเทียน มี passive อยู่ ถ้าเราเข้าไปโดนไม่ได้ stun นี่ carry นี่แหละ สวยได้หรือเปล่าโอเคได้ carry เหมือนจะแหลมมานะคูฟ้าเข้ามาเลยครับ คูฟ้า ใช่ไหมน่าจะใช่คูฟ้าแหละ ถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยและสล็อตเข้ามา stun โอ้โห stun ผิดเมื่อกี้กะว่าจะยก stun skill หนึ่งสักหน่อยแต่ว่ามันสับ ulti ไปใช่หรือเปล่าใช่แหละ ulti มันก็เลย skill ไม่โดนครับ แล้วเพื่อนก็ยังบวกกันอยู่ คูฟ้าตายตายไหมตายแหละเมื่อกี้ ยังไม่ตายแฮะลูคัสเข้าหลังครับ ลูคัสเข้าหลังและสล็อตก็เข้าหลังเหมือนกัน ใส่ขอบ stun ไปและสล็อต ulti โอเคเก็บมาได้อยู่ยังไม่เสีย อันนี้ครับเกิดมาแล้วโอ้แต่ว่า creep ด้านล่างโคตรเยอะเลยผมต้องไปเคลียร์ creep ด้านล่างก่อนดักอิวหนึ่งไปนี่แหละ creep นี่ต้อง ulti ด้วย ulti โคตรสวยเลยเมื่อกี้เหมือนเป็นหน้ากากคาบุโตะเลย skill ulti โคตรสวยมีออร่าด้วย เมื่อกี้ต้องเราต้องเสีย ulti เคลียร์ creep นะไม่งั้นผมคิดว่าป้อมแตกแน่ๆไม่อยากให้ป้อมแตก ulti เลย ตรงกลางก็บวกกันไม่เลิกเลยครับตรงกลางตั้งแต่ผมตายแล้ว <laughs> ยังบวกตรงกลางกันอยู่ยังไม่ไปไหนเลย ผมคิดว่าออกเป็นการเวทดีกว่าการบูเช็คเทียนนะถ้ามีการเวทผมคิดว่าน่าจะยืนได้นานมากกว่านี้ บูเช็คเทียน skill ต่อเลือดเราโคตรแรงเลยครับ skill หนึ่งเฉยๆโคตรแรงเลย ถ้าเรามีการเวทน่าจะยืนได้นานมากขึ้น สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่สิบหกต่อแปดนะก็ถือว่าดีอยู่สวยอยู่ ด้านหลังเข้าครับเกนเจอร์โดนชู stun ไปก่อน ได้หรือเปล่า ไม่ได้มีคนเข้าหลังอีกแล้ว คูฟ้ามาอีกแล้ว ulti ไป skill สอง อืม skill หนึ่งโอเคได้บูเช็คเทียนด้วย สวยเลยครับ ลูคัสบัตเควสอยู่ด้านบนสู้กับแลนสล็อต ตายครับ <laughs> ไม่ไหว เอาหลอดละกันแบบนั้น ชูมาล่อชูมาทำไมเนี่ยเพื่อน เอาหลอดแป๊บนึง น่าจะไหวอยู่นะ ถ้าช่วยกันเอา น่าจะไหวแหละ มากันเยอะอยู่ครับ สี่คน ชูจะล้านหรือเปล่า ด้านบน อุ้ย เกือบ เกือบเสียให้บูชิกเทียน เมื่อกี้อันติมาพอดี หลอดเกือบตาย ว่าเราตีหลอดทันก่อน ด้านบนชูอยู่แค่คนเดียว ไปแล้วครับ บวกหรือเปล่า น่าจะกลับทันนะชูอ่ะ ไม่น่าทันเลยครับ นี่นี่นี่ชูอยู่ตรงนี้ อุ้ย อันติไม่ข้ามคือ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไคลี่มาอยู่ทำไมตรงนี้ อันติไปปึ้ม แล้วก็ skill หนึ่งเออฮะ ได้ kill มา แต่ว่าเพื่อนได้ kill ไป ตอนนี้นัว fight กันอยู่ครับ แลนสลอตว่าไง ulti ผิดด้านหรือเปล่า <laughs> แลนสลอต ulti ผิดด้านหรือเปล่า โอเค ได้มาอีกสอง kill ชู โอเค ได้ชูอยู่ เกเจอร์เก็บ kill ไปได้ครับ เหลือบูเช็คเทียนนะอยู่ตรงกลางตรงนี้ หลอดเราตายไปแล้วอ่ะ จะจบเกมหรือเปล่า แลนสลอตพุ่งมาแบบนี้ skill หนึ่งพลาดอีกแล้ว เมื่อกี้ถ้า skill หนึ่งโดน ผมว่าแลนสลอตได้จะตายนะ ยกไม่โดนครับ skill หนึ่ง แลนสลอตมาเลยครับ ด้านบนได้ป้อมหรือเปล่า skill หนึ่งไปอีกทีไม่โดนอีกแล้ว ถอยถอยถอยมาก่อน ไม่ไหว แฮร์รี่ฝั่งโน้น ulti โคตรแรงเลยครับ ไปยืนตรงๆไม่ได้นะสู้ไม่ได้ ฮิวให้เพื่อนครับ skill สองโคตรมีประโยชน์เลย ฮิวให้เพื่อนใครเลือดน้อยมามาฮิวก่อนใครเลือดน้อย อ่าฮิวแป๊บนึงลูคัสแปลงร่างเป็นสิงโตเข้าด้านล่างไปแล้วตะขบ แต่ว่าโดนชู ulti เออคูฟ้าวิ่งมาแบบนี้ ลูคัสตายหรือเปล่า stun ไปหนึ่งที ulti แล้วก็ skill หนึ่งเข้าไป ฮิวเออฮิวอีกทีนึง ลูคัสไม่รอดครับ จบบ้านได้หรือเปล่ามา stun ให้ไปก่อน โอ้แรงแรงแรงอยู่แรงอยู่ mage แฮป mage ฝั่งนู้นเคลียร์ creep ไวมาก ใส่ขอบถอยออกมาก่อนหรือ เอ้ย ได้อยู่โอเคสวย ชูชูเจอไซคอบ stun ไปเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ดิ้น บาดังว่ายังไงบาดังเข้าหรือเปล่าบาดังตีป้อมอย่างเดียวเออเอาคูฟ้าก่อน mage ฝั่งนู้นว่าไง คูเช็คเทียนแฮร์รี่ แฮร์รี่แฮร์รี่ฝั่งนู้นหายไปเลยครับ น่าจะจบได้แล้วนะ carry ฝั่งนู้นโดน stun ไปเรียบร้อยเกเจอร์เก็บ carry ฝั่งนู้นไปครับ แล้วก็น่าจะจบเกมเป็นที่เรียบร้อย ขอ ulti โชว์สักนิดนึงแล้วกันก่อนจบเกม ก็ถือว่าจบไปอย่างสวยงามนะก็เกมนี้ก็เป็นดาวที่ สี่สิบแปด นะครับ โอเคครับก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ